กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ พบกับผมมิเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ วันนี้ในเกม BLEACH นะฮะ เนลมาฮะ เนลเลียน ล่างเซนทอร์นะฮะ ไปไปสุ่มกันดีกว่านะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา คือสายฟรีอย่างผมก็ดองจากโทชิโร่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนก็ได้หยกมา หมื่นสามพัน นะฮะ ก็จะสุ่มแค่การันตีเท่านั้นหรือว่ายังไงดีก็ลองคอมเมนต์มาดูนะฮะ ตัวมันดียังไงผมยังไม่รู้เลยนะ ไปจังหวะนี้ฟรีไปก่อน ปึ๊บ โอ้โห โมโมะ เศษจะครบแล้วไปเออการันตีก็สองดาวใช่ไหมจำไม่ค่อยได้ น่าจะสองดาว เดี๋ยววันนี้เอาการันตีไปก่อนคิระ
面を上げろ。それがこれだ。
ซาโดะ
ナオ・ディアブロ。
ปึ๊บ เศษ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 เนลเลียนโอเคได้สามสิบเศษไป
ブラソ・イスキエルダ・デル・ディアブロ。
ป๊าบแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเมตาใช่ไหม
白富士クジャク。
อืม จัดไปนะ อืม แลกไปเลย จังหวะนี้ปุ๊บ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 
っていうか、僕が買った漫画、先に読んで内容言うのやめてくれる？
โลส นะสิบห้าเศษแล้วต่อไปเป็นยี่สิบเศษนะฮะปั๊บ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 
敵は。
เยี่ยม แล้วก็มารับของตรงนี้สองเศษสองเศษ แล้วตอนนี้มียี่สิบสี่เศษนะไปต่อ ก็สำหรับสายฟรีก็
うるさいよ。
ดองโอ้ได้มายูริเพิ่ม
被験体がペラペラ喋るんじゃないよ。
โอเค ตอนนี้มียี่สิบเก้าเศษนะ
これは実験。拒否権や決定権は一切認めない。
แล้วก็รับอันนี้นะ ปึ๊บ โอเคสามสิบเศษ ก็ไปรับตัวละคร ได้เลย
ランサドール・ベルデ。
ผสมปุ๊บ มาแล้วฮะ เนลเลียน ร้อย ไหนลองไปปั้นสักนิดนึง
ランサドール・ベルデ。
โอ้โห อย่างเท่ทำอะไรได้บ้างป้าบป้าบป้าบอัพเลเวลปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่าจะดูดีพอสมควรเลย เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลนิดนึง ไม่ก็คอมเมนต์ไปข้างล่างนะฮะ ว่าจะให้ปั้นขนาดไหนสุดขนาดไหน ถ้าแบบอย่างต่ำๆต้องสามดาวหรือสี่ดาวก็ลองคอมเมนต์มาดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปปั้นต่อ แต่ตอนนี้คือเอาการันตีไว้อย่างเดียวพอ แล้วก็อัพเลเวลเต็มไปปึ๊บ จะเต็มได้ขนาดไหนนะ โอเค เจ็ดห้าพอดี ไป level up พอดี โอเค โอ้โหอันนี้ กดเพียบ น่าจะอัพได้แค่นี้ โอเค นับได้แค่นี้ stamina ไม่พอละ เดี๋ยวค่อยไปอัพต่อ ไปดู โซนี่ใส่อะไรดีฮะ skill ก็จะมี กระหน่ำ สร้าง damage ศัตรูรายเดี่ยว มองข้าม def แล้วก็ stun ด้วยเหรอ โอ้ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมาย stun ด้วย อันนี้ Fury Attack ลาซาดอร์วอร์เด้สร้าง damage โจมตีทั้งหมดเนาะ stun ด้วย เฮ้ย โอ้โห ติดเลือดไหล โอ้ stun คือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ โอเค แล้วถ้าเกิด อันนี้ละ passive เอ ที เค เพิ่มขึ้น อันนี้คือสามดาวนะ สี่ดาวก็คือปกป้อง เพิ่มเลือดไหล สองรอบหลังปล่อย fury พันธมิตรทั้งหมด เพิ่มอัตรา damage อ๋อ ว่าเป็นตัว buff เพื่อนด้วยเหรอเนี่ย โอเค ก็ คอมเมนต์มาดูนะฮะว่า สี่ดาวดีไหม อันนี้หยกมีเท่านี้ก็ต้องไปรับ อ่า รับอันนี้ก่อน แล้วก็มารับในกิจกรรม คืนหยก อ่า ก็กลับมาอยู่ที่หมื่นหยก อืม ไหนดูรูปสิ ปึ๊บ โอ้โห อย่างเท่ โอเค เราเปลี่ยนคืน <laughs> เรา เราเมนโทชิโร่ นะ ก็สำหรับสายฟรี โอ้ ลักมาแล้ว เฮ้ย ไปทดสอบกับลักหน่อยดีกว่า เอาเข้าทีมแล้วด้วย โอ้โห เฮ้ย ไปดูหน่อย เป็นยังไง สายฟรีนะฮะ สามารถได้ตัวได้ทุกตัวนะฮะ ดองเพชร ดองหยกนะ อันนี้ผมได้เปิดก่อนนะ ไปฮะ โทชิโร่ ปึ๊บ แข็งไหม เอาเนวแข็งเรียบร้อย โอ้โห แปลว่ารักพอว่าเอาเข้าทีมอย่างแรงเลยนะ โอ้ โห บึ้บ มาโทชิโร่ บ้า อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้เนนนี่เนวไม่ได้ออก skill นะ กดข้ามไปก่อนไหม อยากอยาก skill เนวเอาชนะด้วย เอาใหม่ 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 ปุ๊บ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 ไม่ติดใบโอเค มาติดแข็งไหมปึ๊บ ติดแข็งเนี้ย <laughs> เดี๋ยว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  ติด เอ่อพี่บัสมายัง พี่บัสสองนาทีก่อน เขาไม่ได้เอาเนลเข้าทีมนะ โอเค จะได้เห็น skill ไหมเนี่ยมันเป็นสายอะไรนะเนี่ย ดูก่อน อืมอืม เป็นสายหงแดงเหรอ ทุกการโจมตีทั่วไปจะเพิ่ม fury อ๋อแปลว่า turn แรกไม่สามารถออก skill ได้เหรอ ก็ต้องรับตีนเดี๋ยว ต้อง รักเขาเอากี่ดาวอ่ะเขาสามดาวนะ เดี๋ยว ขอให้ไม่ติดแข็งก่อน จะได้เห็น skill นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ป้าโทชิโร่ปึ๊บ โอเคไม่ติดแข็งนะ มาลูเคีย บึบ ไปปูบลุ่ม โอเคโทชิโร่ร่างแรกบับ อ่ะ มาทีธรรมดา อันนี้น่าจะได้เห็น skill เนลแล้วนะ ปึ๊บ โอเคมาครับรับแรงกระแทกฮะ ปึ๊บ ปูมา อืม นี่เนลฮะฟูเรียแท็กมาแล้วโอ้โหโยนหอกบุ๊บโอ้ แรงมาก แล้วมีโอกาสแล้วไม่ติด stun ด้วยอืม ติด stun นี่ combo กับปูได้เลยนะ โอ้โหแล้วอิจิโกะ ปิด ปิดงานกับเบลคุยะนะแต่ว่า เขายังไม่สามารถปิดผมได้นะ โอเคแต่ว่าโหติดใบติดมึนติดพิษโอ้โห เอาเรื่องจัดๆนะ แล้วฮิวมาจังหวะนี้ ทีมผมก็น่าจะแพ้นะ อืมเพราะว่าแช่แข็งมีผลนะ แข็งเนวได้เท่ากับชนะอะไรประมาณนี้เลย โอเคเลยจิโกปิดงานไป อืม โอเคเลย โอ้ก็น่าปั่นน่าปั่น น่าปั่นอยู่ ยังไงก็ คอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ทำ ภารกิจประจำวันเสร็จแล้วก็จะ ล่ำลากันไป นะครับผม สายฟรีนะฮะไม่มี ไม่มีเติมเอาเบคุยะนะฮะ เนี่ย เล่นให้ดู สายฟรีเขาเล่นกัน ทำภารกิจประจำวันอะแป๊บเดียวเสร็จนะ แป๊บเดียวจริงๆ ประมาณแค่ จริงๆ เอาอย่างไวๆเลยนะ ห้านาทีก็เสร็จมั้ง ถ้าไม่รวมตีบอสที่แบบว่าเสียเวลาหน่อยนะ แล้วก็รับของอะไรพวกเนี้ยแป๊บเดียวเสร็จ เว้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ไอ้พวกเหรียญรับฟรีนี่อย่าลืมมารับด้วยนะ แล้วพวกกิจกรรม รับให้หมด เนี่ยรับตรงนี้ รับไป ไอ้ที่มันมีจุดแดงๆนี่ทำให้หมด อันนี้อะไรอะ ล็อกอินรับของเหรอ อ๋อ โอเค ไม่ต้องเติมนะ เออ ดีดีดี แล้วก็นี้อะไรเอ่ย อ๋อ ท้าทาย เดี๋ยวค่อยไปท้า จุดแดงๆกดให้หมดฮะ นี่แล้วได้เมลมาแล้วก็เปิดใช้ อัพไป ตัวละครไม่ต้อง ไม่ต้อง หน่วย พัฒนาปุ๊บ บริจาคอย่างละครั้ง ก็จะครบ แล้วก็ไอเซนนะ ไอเซนนี่อยู่ที่ดวงเลย ตอนรีเซ็ต แต่เมื่อวานเมื่อวานผมดวงดีไปแล้วนะ วันนี้น่าจะดวงสวย ว่านี่ฮะ รีเซ็ตมาแล้วมันไม่ขึ้นเลยเนี่ย โอเค ขึ้นมาหน่อยแล้ว นะได้เท่านี้ แล้วก็ตีบอสอะไรก็ว่าไป แล้วก็ส่งอันนี้ ส่งรวดเดียว แล้วก็ท้าทายหนึ่งครั้ง ท้าทายไปเลยดีกว่า หนึ่งครั้ง จะได้เก็บ quest ให้ครบนะ โคชิโร่แข็งไหม แข็งไปสอง ลูเคีย มาปู่ ยิง ย้ำไม่มีใครตาย โคชิโร่ บุ๊บ แหมแข็งกันหมด โอเค อิจิโกะได้ออก skill ตัวเดียวนะ บังไคไปแล้วก็ตีธรรมดา แล้ว ก็จบเกมด้วยมายุริ <laughs> บึ๊บ โอเค เพียงเท่านี้ เราก็น่าจะ ผ่าน quest กันเกือบหมดละ เหลือชนะ Dungeon Elite ก็คือ ไปที่ไว้ทำอุปกรณ์ อ่าแล้วก็เข้าร่วม arena แค่นี้แล้ว จบแล้วฮะ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ถ้าอยากให้ลง เกม BLEACH เอ่อยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ